สวัสดีครับ ไปย่างตลาดมาครับ แม่บ้านเพิ่นว่าเฒ่าข่อยคืออยากกินอาหารทะเลแท้ว่าซั่นมาจัดให้ครับมื้อนี้ก็สิได้กุ้งนะครับ กุ้งก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ นี่ครับส่ำนี้แหละหนึ่งร้อยบาทเนาะครับซื้อมาร้อยหนึ่งเนาะครับ แล้วก็สิมีปลาหมึกกล้วยเนาะครับแม่นปลาหมึกกล้วยครับเอาได้มาสามตัวครับ นี่ครับ เอาก็สิมาเฮ็ดนี่ครับเฮาก็สิมา เอากุ้งมาขั่วก่อนนะครับขั่วก่อนว่าสิหนึ่งครับมันหนึ่งบ่ต้องเสียเวลาไปหนึ่งครับเอาขั่วข้าวเดียวก็สุกครับบ่ต้องไปเสียบหม้อกระทะครับเอาลงเตาแก๊สเฮานี่แหละครับขั่วใส่ตะไคร้เนาะครับใส่ใบมะกรูดครับหอมๆนะครับ เตรียมเครื่องเลยครับเฮาก็ตำน้ำจิ้มก่อนนะครับ นี่ครับสุกแล้วครับแป๊บเดียวครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ กุ้งเฮาก็ได้กุ้งเฮาก็เสร็จแล้วครับวันนี้เฮาก็สิมาลวกปลาหมึกต่อครับอ่ะตามใจแม่บ้านเพิ่นครับมื้อนี้เพิ่นอยากอาหารทะเลว่าซั่นตำน้ำจิ้มแซ่บๆครับเปรี้ยวหวานเนาะครับสักพักหนึ่งปลาปลาหมึกเฮาก็สุกแล้วครับ นี่สุกแล้วสามตัวลวกแล้วก็สิได้ส่ำนี้แล้วครับเฮาก็มาหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นเนาะครับ นี่กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้ครับมื้อนี้สิกินกับข้าวครับ ได้ปลาหมึกแล้วครับก็สิได้กุ้งเนาะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะครับ เมนูมื้อนี้ก็สิมีส่ำนี้แหละครับพี่น้องนะครับมาเด้อครับกินกับแม่บ้านสองคนครับ